สวัสดียามค่ำครับท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ ล่าสุดนะฮะน้องแพรวนะครับทีมช่างปั้นสรายุทธพุทธศิลป์นะฮะ ก็ได้ทำการปั้นครีบนาคบริวารนะฮะถึง นะตนที่แปดแล้วนะครับ นี่นะข่าวดีเย็นวันนี้นะครับผม
หนูเป็นหวัด
อ้าวพี่ก็เป็นหวัดแพรวก็เป็นหวัด นะไม่มีใครเสียเปรียบใครนะฮะ <laughs> ขั้นตอน ต่อไปเราจะทำอะไรครับหลังจากครีบเสร็จหมดแล้ว
ก็ปั้นเก็บฟัน
อ๋อ อ๋อนะฮะส่วนของฟันนะฮะคุณผู้ชมนี่นะฮะ นะฮะ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะฮะ อีกสิบวันจะถึงงานบวงสรวงนะคุณผู้ชม
ค้ำตอนนี้ไม่ได้ใส่เลย
อ้าวปักแปรไปคาบหมวกใครมาโอ้ย
เดี๋ยวจะนำ
มาชมรำแก้บน
บุญยกรจิตสามารถนะคะ
คุณบุญยกร
ที่ ก็จะมีนางรำเก้านางรำนะคะ
ตั้งสาม
เอามันก็อยู่สั้นเดียวนั่นแหละ
แล้ววันนี้แม่ใส่เสื้อสีเขียวมา
แกขี้
พอดี
โอ้เสื้อเออเสื้อเขียวพอดี
อืม
ขี้หนาว
รำกับเขาอยากรำกับเขา
อ๋ออยากรำด้วย
สนุกเมื่อกลางวันก็รำคลิปแรก
อืม
ยายลงไปแล้ว
สั้นหนึ่งสั้นสองสั้นสาม
อืม
สั้นก็พ่อก็ต้องสั้นสาม
เอาสั้นเดียวรวดเลย
แม่เลยเนาะ มีแม่สวยลูก
เออเออเอวอ่อนมากเลยคุณแม่นะฮะ
ยายสิแกรำสวยอ่ะรำเหมือน
ก็เดี๋ยวขึ้นลำ นะครับ
ต้องขอไปรับน้ำพุ
ครับเดี๋ยวแม่ก็จะได้เข้าไปรำนะครับกับทางนางรำด้วยนะครับ
เมื่อเช้ามาแล้วก็ไปไหนกลับบ้าน
ไม่ ไปตลาดไปหาปลาส้ม
ปลาส้มแบบปลาส้มที่เอามา
ไม่ เขาสั่งแล้วไงแต่ว่าที่นู่นทำไม่ทัน
แล้วก็พี่หนึ่งก็กลับมาอีกใช่ไหม กลับไปนี่ก็สวนกับป้าที่บ้าน
ปัจจุบันไปไหน
ไปตลาดไม่ใช่รถพี่หนึ่งบางวันสวนกลับมา ใช่ก็พอทอดกล้วยให้มันกิน พอกล้วยเสร็จให้ให้ย่า นั่งรถ ติด
ไม่ได้ของพี่เปิดสต็อกที่เปิดไว้เนี่ย โอเคเปิดอยู่ แม่อยากรำด้วยมาดิมารำได้ มาดิมารำด้วยกันแม่อยากรำรำด้วยกัน
แม่อยู่ตรงกลาง
เออแม่อยู่ตรงกลางดีกว่ามองซ้ายมองขวาได้
แม่อยู่ตรงกลางเลย
ใช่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 
ชาข้าวกินเหรอ
ตัวเท่าไอ้มนเลย
ครบยัง
ทางนี้ดีเดี๋ยวกล้องนะ
เข้าแล้ว
เพลงแรกหันหน้า
แม่แม่เบิ้งเลย
ดีกว่าไม่ไหว อ่ะทำแล้ว
อันนี้นี่นี่นี่คนไทยคลิปไอ้มือ
ละพ่อว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยน้อใจ พ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเดานอนยัง
แม่ป๋ามนมารำครั้งแรกนะคะ ที่ลานองค์ปู่นะคะ
บายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง
สุดตะลึงเลยนะคะ ทึ่งนะคะมันก็ดู ลูกสาวรำนะคะ
มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย
ก็เป็นความน่ารักของคุณแม่นะคะทุกคน
ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกถึงหกทุ่ม
บรรยากาศยามแลงนะคะ แม่ดาไป ดู ดูลำไปก่อนนะคะแม่ดาไปทำงานก่อนเด้
เช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อโส
อ สวัสดีนะคะ
โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว่าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อยากพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก็สังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้า
สวัสดีนะคะ
ย
คุณเรน
แหู่ งแดน นอสุดท้ายเออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนย่อวายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอหัวสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำใส่ทำปู่เอ๋ยหมอลำใส่ทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ไม่ต้องถูกกับแม่รำไปเลยตามที่แม่ชอบ ที่แม่มีความสุขอะ อีกเพลงดีกว่าไหม อีกเพลงเนาะ
เปิดไฟ
แม่
แม่ก็รำสไตล์ของแม่แหละแม่หมุนตามไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันจะเป็นหัว
เออแม่มีความสุขก็ทำ
เอาไว้ไว้
ที่แม่มีความสุขแม่ก็ทำไป
อย่าไปพูดเล็กน้อยเดี๋ยวมึงเห็นยาตา
แม่ของสาวมนนะคะเขา ชอบให้การรำ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้
แม่สาวมนนะคะ สาวมนนะคะ
เฟื่องฟูสมปรารถนา
รำได้นะคะ
พรใด
แข็งแรงมากเลยนะคะ
ว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโล
อายุแปดสิบแล้วนะคะยังรำได้นี่แสดงว่าแข็งแรงมากๆเลยนะคะ
กา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ผู้ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาคู่พร้อมดอกคำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานผู้สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ซ ทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮีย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  เฮีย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  เฮีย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 
เก่งเก่งแข็งแรงมากๆเลย
เดี๋ยวให้แม่สมรเป็นครูฝึกให้
แม่สมอนเก่งคักเนี่ย
โอ้ยคุณแม่เก่งกว่าคุณแม่สมอนอีกนะเนี่ย
โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ
ดูสิแข็งแรงมากๆเลย
นี่คอยขึ้นสิเก่งแท้
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เออมีอย่างหนึง ไม่มีเงินให้ใครจะให้โอนให้ก็ได้นะถ้าใคร
สำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปครับ